สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับช่องมุกสวรรค์ลำโขง Channel ครับ วันนี้ก็มานำเสนอ สองบอนสีในตับรามเกียรติ์นะครับ ซึ่งเป็นตัวเอกใน รามเกียรติ์ อีกสองตัวก็คือจะมีพระลักษณ์นะครับ แล้วก็พระรามนะครับ พระลักษณ์กับพระรามเป็นสองพี่น้อง ต่างมารดากันนะครับ อขอกล่าวประวัติคร่าวๆ เป็นที่มาพอสังเขป พระรามจะมีกายเป็นสีแดงนะครับ ซึ่ง เป็นพระนารายณ์อวตารลงมา จะมีภรรยา ชื่อนางสีดานะครับ ส่วนพระลักษณ์ จะมีกายเป็นสีทอง นะครับ สำหรับสองพี่น้องเป็นสองพี่น้องที่รักกันมาก จะร่วมรบเคียงบ่าเคียงไหล่กัน โดยในรามเกียรติ์ นางสีดาได้ถูกยักษ์ทศกัณฐ์จับตัวไป ไว้ที่กรุงลงกา พระรามและก็พระลักษณ์ก็ได้ยก ไพร่พลพร้อมด้วยสมุนเอกหนุมาน พร้อมด้วยสิบแปดวานร ได้ตามไปยกทัพ ไปปราบยักษ์ ทศกัณฐ์และก็รับนางสีดากลับมานะครับ ก็เป็นประวัติพอสังเขปส่วนลักษณะของใบ พระรามซึ่งมีกายเป็นสีเขียวนะครับ ลักษณะของใบนะครับ ก็จะเป็นขอบเขียวเป็นใบกว้างนะครับ หูใบกว้างใบใหญ่ก็จะกว้างขึ้นมาอีก ก็จะเป็นสไตล์ของ ในตับรามเกียรติ์ก็จะคล้ายๆกับทศกัณฐ์กับหนุมานที่ หูใบจะกว้างออกมายิ่งยิ่งใหญ่ก็ยิ่งกว้างนะครับ ก็จะมีเป็นกระดูกสีแดงเป็นพื้นออกสีแดงนะครับเรื่อยๆแล้วก็มีสีเขียวแซมกัด แล้วก็จุดก็จะเป็นจุดเขียว ปนแดงนะครับ ลักษณะของชัดเจนว่าพระรามมีกายเป็นสีเขียวก็ลักษณะใบก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนพระลักษณ์ ซึ่งเป็นน้องชายก็จะมีกายเป็นสีทองนะครับ ลักษณะใบก็จะคล้ายกันเลย แต่จุด จุดจะปนขาวนิดๆนะครับ จุดจะเริ่มปนขาวนิดๆลักษณะ จะคล้ายกับกุมภกัน สำหรับกุมภกันเดี๋ยวผมจะขออนุญาตกล่าวไว้ในตอนต่อไปเป็นตอนของยักษ์นะครับ ซึ่งกุมภกันก็จะมีจุด และใบลักษณะคล้ายกับพระลักษณ์แต่สิ่งที่แตกต่างกันก็คือ กุมภกันจะมีหูใต้ใบนะครับ ถ้าท่านเจอลักษณะใบแบบนี้ปุ๊บ ให้ท่านสังเกตได้ว่า อาจจะเป็นพระลักษณ์หรือกุมภกันแต่ให้ท่านสังเกตที่หูใต้ใบนะครับ ถ้ามีหูใต้ใบ ก็ ชัดเจนว่าจะเป็นกุมภกันนะครับ ลักษณะ ของ บอนสองตัวนี้ก็เป็นบอนเก่าที่หายาก แล้วก็มีสีสันที่น่าหลงไหลนะครับ ดูไปก็จะสวยนะครับแล้วก็เย็นสบายตา เป็นกัดสีเขียวนะครับ ชัดเจน ก็สำหรับเกร็ดความรู้ สำหรับช่องมุกสวรรค์ลำโขงก็จะนำมาเสนอและนำมาเล่าสู่กันฟังอีกนะครับในตอนต่อๆไปสำหรับในตับรามเกียรติ์และก็ในตับขุนช้างขุนแผนก็จะนำบอนเก่าๆสาระดีๆนำมาฝาก ท่านผู้ชมผู้ฟังแล้วก็ขอฝาก ช่องมุกสวรรค์ลำโขงด้วยนะครับฝากท่านกดแชร์ กดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับและจะนำเนื้อหาสาระดีๆมาเล่าสู่กันฟังอีกครับ สวัสดีครับ